โอ้ใครมานะ เอ้ย ครับสวัสดีครับ อ่ะ โอ้ โอ้ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคน
โอ้ ไม่ได้เห็นกันนานเลย
เก็บวันดู
ไหนเห็นที่ไหน โอ้สบายดี สบายดีสบายดี
แกลองขับคันนี้ ลองลองขับได้ไหมนี่
ได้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 
อยากอยากลองขับอ่ะ
ครับครับเท่าแก่เขาไปแล้วเขากว่าจะมา
เพื่อเพื่อเพื่อขายร้อยสี่มาเอาคันนี้
โอ้
ฮะ
เราขโมยเราขโมยขโมย
เราขโมยขับเขาแก่เข้าไปแล้ว
ฮะ เท่าแก่เขาไปแล้วขับเลยขับเลยเดี๋ยวค่อยตักใส่รถว่ะ
เดี๋ยวลองดูสักก่อน
เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวนี้แหละ
ลองดูก่อน
ยืดเส้นยืดสายก่อน
เนี่ย
เอ้า control เหมือนกันไหม
เหมือน
เย็นไหมแซม แอร์เย็นเหรอเย็นไหม
ขับ
อ๋อโอเค
เอา
เดี๋ยวให้แซมมี่ตักใส่ไว้ดัง
เอา เอา
เดี๋ยวได้ลองยืดเส้นยืดสายดูก่อน ต้องปิด ว่ามันจะแรงไหมเดี๋ยวถามเซม
อันนี้เร่ง <laughs> โอ้
วาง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  วางนั่นแหละ เออวางนั่นแหละ นี่แหละวิธีการขับที่ดี ลิ้นต้องอยู่กับนี้ตลอดเวลาเข้าใจไหม เนี่ยการขับรถอ่ะโอ้อ่ะลิ้นต้องอยู่ตรงเนี้ยตลอดเวลาอย่าวางพวกนี้เปล่าๆ
อ๋อ
เออเอามาวางไว้
มันเป็นไร มันเสียเวลาบอก
เออเสียเวลา
เอ๊ะไอ้
เขาใส่กี่ตัง
ชายต้องทำอย่างนี้นะ
นี่นี่นี่พูดนี่ว่าผมหรือเปล่านี่
ชายต้องทำแบบนี้เห็นไหมลงมาปุ๊บลงมาปุ๊บยกใส่
<laughs> ไม่ผมก็ไว้อย่างนี้แหละแต่พอดีมาก็เลยเปิดประตูลงมาทัก
เขาเขาใส่กี่ตังนี่
ไหน
ใส่กี่ตังนี่
ก็ดูงามตา
งามตา
เฮ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ประมาณห้าหกตักนี่เลย
เดี๋ยวรถคันนี้
เมื่อกี้มันใหญ่แซม
รถคันนี้นะ ฮะ
ยิ้มใหญ่ นิ่มไหม
ไม่ใหญ่หรอก
นิ่มไหม
ฮะ
นิ่มไหม
นิ่มอยู่
เร็วไหม
เออ
ยอดยอด
ไปเอาสักคันไหมเอาคันนี้ไปอีกคันหนึ่ง
โอ้
<laughs>
ไอ้คันนั้นยังไม่หมดเรื่องเลยเหรอ
ให้คันนั้นหมดงวดก่อนใจเย็นๆ จะมีงานเยอะขนาดไหนจะเอาแมคโครสองสามคัน
โอ้ใส่สองคันแล้วเนาะ
ฮะ
เอาวันละสามร้อยเที่ยวไปได้ถูก
โอ้
แม่มานิยายตรงนี้มันใหญ่ ซ้าย เนี่ย
ใหญ่
อ่ะเดี๋ยวรถมาครับ
จานชายแอร์เย็นเหรอ
ฮะ
แอร์เย็นอ่ะ
เย็นเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หายเย็นแล้วพอเจอแดดแดดครับครับ
ขับวันละกี่ร้อย
ผมก็เดิมแหละครับ
เดิมคืออะไรเท่าไหร่สแกนเท่าไหร่
แต่ หกร้อยบาท
หกร้อยบาทครับคันนี้ ใครมาขับก็มาด้วย แต่ว่าสมชายก็ขับอยู่ครับ
มาเลยผมไม่อยากขับแล้ว
ไม่อยากขับแล้วบอก
ใช่มันไม่อยากขับจ้ะมันไม่สนุกเหมือนตอนเด็กน้อย <laughs>
สมชายเขาจะวางมือแล้วครับเพราะว่าอ่ะแล้วหกล้อใครขับเนี่ย
ไอ้มอสให้มอสขับ
ไอ้มอสไอ้มอสรถเกียร์พังเหรอ
เอา เรามาดูว่าการใส่ดินของ แซมวิ่งนะ เขาจะใส่
บอกแค่ว่าพอ
ลักษณะไหน <laughs> รถมันเร็วอ่ะ เร็วรถคันนี้เร็ว ใส่อีกอีก ใส่อะไรแค่นี้ <laughs>
ดูนะไอ้ที่ไหนนะ เรียกยังเนี่ย
อีกข้างหลังอีกหนึ่ง หลังอีกหนึ่ง เอ๊ะ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ข้างหลังข้างหลังถูกแล้ว <laughs> โอ้
โอ้ยไม่สวยเลย
ใส่ดินไม่สวยเลย
แล้วใส่ดินอย่างเงี้ย
ใส่ดินหนักหน้าด้วยดิ โอ้ ต้องมือนิ่งหน่อย ถ้ามือไม่นิ่งรถมันจะ กระโดดใช่มันไม่เหมือนตูดยาวนะ
ดูสั้น
ฮะ
ดูสั้นเลยกระดูก
ใช่ตูดมันสั้นต้องมือนิ่งหน่อยมือแบบฟึดฟึดฟึดอ่ะมือเบาๆอ่ะ มือเบาๆแต่เร็วอ่ะ เออ ไม่ใช่ธรรมดา เนี่ย มันต้องยื่นมาพร้อมเลยสิไม่ใช่ไปยกแล้วก็ยื่นมาทีหลัง ยื่นมาแล้วก็มาเทใส่เลย
เบี่ยงไปเลยใช่ไหม
ยื่น เออยื่นมาเนี่ยแล้วไปจอดแล้วไปยื่นเนอะ
ไปยื่นไปเลยเขาบอกว่ายื่นไปเลยจะตายเขาอ่ะต้องผมเข้า เข้าจะตายเขาอย่างนั้น
เออยื่นมายื่นมายื่นแน่
ยื่นไปเลยไม่ต้องผมเข้าสไตล์เขาเป็นอย่างนั้นไม่ขับแบบเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
มวยไม่สวยนะต้องรู้ เวลา
ไม่นับไม่นับ ไม่นับเมื่อกี้เลยวะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เท
เออ
เท เออ
สวยยัง
ยัง ใส่ดินอะไรแค่นี้
เข้า
เออยื่นมาก็ให้หยุบให้แล้วก็เทเลย
ยื่นไปเลย เออ
เออนั่นแหละแล้วก็เท เออ
นี่สไตล์จันไทยสไตล์หน้าหน้า
เออไม่ไม่ไม่เออ ถ้าทำอย่างนั้นนะมันมันนะ
ยื่นเลยยื่นเลย
เลยเลยเออนั่นแหละ ใช่ แล้วก็เทเออนะ
ไป
<laughs>
แอบ พอพอพอ
<laughs>
ดูการพายอ่ะไม่เหมือนคนอื่นเลยเองต้องเรียนรู้ใหม่ ไม่แต่แบบนี้มันมันก็เร็วกว่าหรอก มันอย่างเงี้ยมาปุ๊บใส่ได้เลยอยากยืดเสียเสียน้ำมันเยอะเอาไว้อย่างนั้น
เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บายบายครับผม
ฟ้าไม่กัดหรอก